มันคือวิธีการโกงแก่ทุกคนน้องบอกเลย เพราะมันคือการกดจุด การกดจุดคือการเอาลมออกจากหน้า คือการเอาลมนะคะ ลมนี่คือพิษชนิดหนึ่งที่อยู่ในผิวเลย เลอค่ะ ใช่ค่ะ เลิศมาก ถ้าตรงไหนดังกึดกึดย้ำไหมคะ ย้ำค่ะ ย้ำให้คลายตัว ย้ำให้มัดกล้ามเนื้อมัดนั้นคลายตัวค่ะพี่เก๋หมุนหนึ่งสองสามเจ็บต้องทน แต่อย่าแบบไปขยี้จนแบบโอ้โหไม่ไหวนะหนึ่งสองสามสี่ ล่องน้ำหมากหายเลิศค่ะ หนึ่งสองสามสี่และห้าดันขึ้นเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่และห้าดันออกไปที่ไหล่ผมหนึ่งสองสามสี่และห้า อู้ทุกคนมันดังกรึดกรึดเลยอ่ะโอเคนะคะกรืดมากเลยทุกคน เห็นอะไรบ้างตอนนี้เห็นข้างนี้เชิดยกหนักมากเลยค่ะ มาตรงมุมนี้ไม่เอาตรงหัวตาตรงนี้นะไม่เอาหางตาตรงนี้นะเอาขยับออกมาจากหางตาออกมาจากเบ้ากะโหลกขอบกะโหลกแบบเนี้ยขอบอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งสองสามสี่และห้าดันค่ะ กืดออกไป หนึ่งสองสามสี่และห้าทุกคนมันดีมากอ่ะมันโล่งจวดเลยค่ะทุกคนมันแบบจวดจ้าดเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่และห้า ดันออกไปเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่และห้า กดติดตามไว้นะคะใครที่ดูช่องนี้ช่องนี้จะพาทุกคนสวยด้วยแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะไม่เน้นการใช้อย่างอื่นเน้นการใช้มือแล้วก็จะมีอุปกรณ์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ยกชัดไหมยกชัดจริงค่ะทุกคน ยกชัดจริงจังค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่ามาช่องนี้ ทุกคนจะได้เทคนิคความสวยที่แบบไม่ค่อยเหมือนกันในแต่ละวันนะถามว่าเอามาจากไหนนักหนาหรอในแต่ละวันอ่าตรงนี้ก่อนนะ เอามาจากไหนหรอนะหนึ่งเลยประสบการณ์สอง มันฝืดใช้น้ำมันช่วยได้ไหมคะช่วยได้ค่ะแต่มันจะลื่นเกินไปมันจะ control ยากค่ะ นะถ้าเราใช้น้ำมันหรือใช้อะไรที่มันลื่นอ่ะไม้มันจะไม่เกาะกับผิวอะค่ะมันจะปุ๊ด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 โอกาสจะทิ่มลูกตาโอกาสจะไม่ทิ่มโอกาสจะไหลลื่นได้นะคะ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้นั่นแหละค่ะนะคะอ่ะมันจะยึดได้ดีกว่านะคะหนึ่งสองสามสี่และห้าแล้วก็ดันออกไปข้างนอกค่ะ หนึ่งสองหูร้อนวูบวาบมากทุกคนหน้าร้อนเผาเลยค่ะ อ่ะเอามาจากไหนถ้าพวกนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหนึ่งเลยประสบการณ์พาไปค่ะสองเราอยู่กับหน้าลูกค้ามายี่สิบปีค่ะ นะแล้วก็สามเราเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดเราเรียนรู้ตลอด เรารู้เลยว่าลมนี่คือพิษภัยของร่างกายเลยเราก็รู้แล้วว่าอ๋อเราต้องขยับลมออกเราต้องเคลียร์ลมออกไปจากร่างกายของเรา นี่ ทุกคนดูอ่ะ หนึ่งสองสาม ตอนดันมันฝืดค่ะมันควรฝืดค่ะถ้ามันลื่นมันจะไปแบบมันจะไปแล้วมันจะเจ็บมันจะลงลึกเกินค่ะ เรา control มันได้ถ้ามันฝืดเนี่ยมันมีความกึดกึดตรงนี้ค่ะทุกคนถ้ามันฝืดเรา control ได้ถ้ามันลื่นเราจะ control ไม่ได้ เราจะควบคุมไม่ได้ค่ะใช้คำพูดนี้ดีกว่า มันเริ่มเป็นรอยนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคนอ่ะจิ้มต่อค่ะเบาๆลากไป ลากไป น้องไม่มีขายเลยค่ะเหมือนเหมือนคันในหู มันเลือดวิ่งค่ะเลือดมันสูบฉีดค่ะมันก็จะวิ่งไปทั่วหมดเลยค่ะเส้นเลือดอยู่ตรงไหนบ้างมันก็จะวิ่งไปหมดเลยค่ะ เลือดที่เคยอั้นเลือดที่เคยไหลเวียนไม่ดีเลือดที่เคยอั้นอยู่อย่างเงี้ยพอเวลาที่เราไปกดพวกนี้ค่ะมันก็ทำให้เลือดไหลเวียนดี ไหลเวียนได้ดีขึ้น พอมันไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะตรงไหนมีเส้นเลือดมันก็จะวิ่งไปเลี้ยงทุกจุด มันก็จะทำให้เราแบบคันยุบยิบยุบยิบบริเวณที่มันวิ่งไป มีใครเห็นอะไรข้างนี้บ้าง ทุกคนมันชัดมาก เนี่ยลากมาอย่างนี้เลย ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ลากมาเลยค่ะ กดตรงนี้นะคะหมุน ทุกคนค่ะเห็นกรอบหน้าชัดไหมคะ อ่าแล้วก็ก่อนจะสุดท้าย หมุนตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่หูหูได้ยินชัดวึบเลยค่ะหูจากที่แบบอันนี้แบบชัดวึบเลย ทุกคนหมุนไอใช่ค่ะเลือดวิ่งไปทั่วแล้วค่ะลมออกลมวิ่งไปตามเส้นทิศทางของลมได้หมดเลยค่ะ ไปกระแทกไปชนตรงนั้นบ้างก็เกิดอาการไอบ้างสำลักบ้าง ดูค่ะ หมุนตรงนี้ค่ะ หนึ่งสองสามสี่และห้า ทุกคนดูค่ะ หมุนค่ะ และก็จบด้วยท่านี้ค่ะ โอ้โหตาแบบสว่างมากทุกคน ปากเบี้ยวดีหรือไม่ดีคะปากเบี้ยว <laughs> แสดงว่ามันยกชัดใช่ไหมคะ สวยจังค่ะขอบคุณค่ะคุณภู แล้วก็ลากลงคอค่ะ แล้วก็อย่าลืมรีดเส้นคอค่ะ หนึ่ง สอง ควรทำตอนเช้าหรือเย็นคะ ทำเวลาที่สะดวกค่ะ เวลาที่เราสะดวกไม่เร่งรีบจนเกินไป เวลาที่เราไม่เร่งรีบ เวลาที่ไม่รีบทำอะค่ะ เป็นเวลาที่ดีที่สุด ถ้าเราคิดว่าหลังเลิกงาน เรากลับมาบ้านแล้วเราไม่รีบ ตอนเย็นดีที่สุด ถ้าเป็นตอนเช้าไม่รีบ ไม่เร่งรีบในตอนในการที่จะไปทำงานอย่างเงี้ย ก็ตอนเช้าดีที่สุด เลือกเวลาใดเวลาหนึ่งได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดจะออกงาน ก็ต้องทำก่อนออกงาน ถ้าแบบวันนี้มีงานด่วน มีงานกินดอง <laughs> มีงานไปแบบว่ายกน้ำชงน้ำชา หรือว่าไปงานแบบ พรีเวดดิ้ง หรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้ก่อนค่ะ กินดองก็มานะ ทุกคนดูค่ะ ดูนะคะ คิ้วข้างนี้เชิดมาก หางตาข้างนี้เชิดมาก จับค่ะ โอ้ยทุกคน สามร้อยคนที่อยู่กับน้องตอนแรกที่น้องให้ดูเป็นพยานดูค่ะ ทุกคนยังไม่ได้ทำนวดหน้าอะไรเลย แฟบหมดเลย แฟบไปหมดเลย หายเลย จับไม่ติดเลยทุกคน แล้วก็ลากอย่างนี้ค่ะ ลากออกมาอย่างนี้เบาๆ ลากเบาๆนะ อย่าลากแรงนะ ลากเบาๆ ลากออกไปให้สุด โอ้ยแมววิ่งเลยอ่ะ หลายตัวมากเลยค่ะ มาขออยู่ด้วย เราก็ไล่ออกไม่เป็นซะด้วย เราก็ต้องอ่ะอยู่ไป ก็ไปซื้ออาหารแมวมาตั้งไว้เป็นถุง ให้กินทุกวันทุกวันก็เลยคิดว่าบ้านเขาอะค่ะ เขาก็มาอยู่ด้วยหลายตัวเลย จานก็เรียงไว้ให้กินข้าว วันก่อนก็ ทำบ้านให้อยู่ เอาผ้าห่มมาห่มให้ ไม้อะไรคะ ไม้กดจุดค่ะ มนหกเก้าค่ะ อายุเหรอคะ คุณมนขา เหมือนพี่เลยตอนนี้เจ็ดตัว <laughs> พี่เมพี่ลิสาค่ะ เขามาอยู่กับหนูเยอะมากเลยอะ แต่เขาไม่ค่อยรบกวนหนูในบ้านนะคะ แต่ว่าเขาจะอยู่ข้างนอก หนูก็เลี้ยงน้องไป เขาติดหนูมากเลย เวลาหนูออกไปนอกบ้าน เขาจะมาเกาะขาหนู เขาจะมาแบบ แบบเอา เอาตัวมาถูขาเรา มานอนกลิ้งให้เราจับท้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เรียกเขาว่าเด็กอย่างเงี้ย เด็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เรียกเขาว่าแมวนะ ไม่เรียกเขาว่าอะไรอย่างเงี้ย เรียกเด็ก พูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยติด ทีนี้เขาคลอดเขาเหมือน เขาต้องการความปลอดภัยอะค่ะ เขาไม่ยอมไปไหนเลย เขาเฝ้าอยู่หลังบ้าน ตัวที่อยู่สวนข้างบ้านไหมคะ ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้แพร่พันธุ์เลยค่ะ พี่พี่ที่สาหกเก้าแต่ไม่ยอมแก่เลิศมากเลยค่ะ พลังงานดีสาธุค่ะ จริงค่ะมาอยู่กับน้องเยอะมากเลย ไปคลอดอยู่ห้ององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ไปหอไปคลอดที่ห้ององค์พ่อ น้องจะมีห้ององค์พระพิฆเนศอยู่ ที่เขียนเรียกว่าอะไรว่าไม้กัวซาค่ะ คลอดกี่ตัวยังไม่คลอด โหเขาคลอดหลายชุดมากเลยค่ะพี่เขาคลอดหลายชุดมากเลย มีวิธีการแก้ผังผืดบนใบหน้าไหมคะ นี่แหละค่ะ ที่น้องทำอยู่นี่แหละค่ะ มันคือการแก้ผังผืดชัดๆเลยค่ะ โอ้ยหน้าร้อนวูบวาบดีมากเลยค่ะ ต้องหน้าล้างหน้าก่อนทำจริง ๆ แล้วก็ควรทำล้างหน้าก่อน แต่ว่าน้องด้วยความที่น้องสาธิต น้องก็อยากสวยในหน้าจอ <laughs> น้องก็อยากสวยในหน้าจอ น้องก็เลยแบบว่าทำในขณะที่แบบว่าแบบนี้